โอ้ทางนี่เต็มๆอยู่ครับ ตลาดเห็ด อ้าวโถ อ้าวโถเห็ด หลายพันนี่ แม่นทั้งนั้น นี่ครับดอกงามเลย
จ้า อุดร สวยเลย
ถุงนี่โลหนึ่งบ่ครับ
ค่ะถุงละโลค่ะ
โลเท่าไหร่นี่
สองร้อยหกสิบค่ะโล
โลละสองร้อยห้าสิบตลาดสดบุณฑริก
นี่อันนี้ไง เหมือนใครเลยมองเพลินๆ
นี่ครับ นี่ก็ดอกงามเลยนี่ อ้าวโถ แม่ค้าเต็มเต็มตลาดอยู่ครับ โฆษณาให้แม่ค้าวะนะ โฆษณาแม่ค้าคนที่มาตลาดหลายๆ กิโลโง่ครับสองร้อยห้าสิบครับผม ละโง่ นี่กับแมน ทางนี้กับแมนมาทางนี้ก่อน นี่ครับตลาดเทศทั้งนั้น
จ้าตลาดเด็กจ้า
ว่าอันนี้กำลังเป็นไข่อยู่เนี่ยคือไข่ห่านนี่
ค่ะ
อันนี้ใหญ่เลยนี่ แม่มาได้ใส่นะแม่เนี่ยเริ่มป่าเลย
ผู้ผู้บันสังหอมผู้วันสั่งหอมค่ะ
โอ้ มันสั่งหอม
สั่งหอมเด้อ
ที่ใส่นอนี่ ตำบลไหน
คนมาจากไหนคะ
ราคาราคา
ต้นหัวกาแล้วค่ะจากหอมเนาะ
สั่งหอม
นี่อันนี้
แต่ที่ลืมถามราคาถุงนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ขายมื้อนี้บ่แพงค่ะ
โลนึงบ่
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบถุงละโลเนาะประมาณเนาะ
ค่ะ
ถุงละโลสองร้อยหกสิบครับ
ห้าสิบบาทจ้า ตอนนี้ร้อยหนึ่งจ้ะ
นี่นี่หันมาเบิ่งทางนี้
ไหนทางนี้
มันเป็นหมุกๆเลย
นี่เห็ดเพาะ เห็ดเพาะเห็ดถอบนะ แบบล่างกับแบบล่างโลเท่าไหร่ครับแม่
กันค่ะสามกัน
เท่าไหร่ก็ครับ
สามกันสามร้อยห้าสิบจ้าล้างแล้วก็สามร้อยห้าสิบบ่ล้างก็สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบครับ โลหนึ่ง ก็ พี่พลอยเมเฮ็ด นี่ก็แมนครับ
สองร้อยห้าสิบจากกิโลหนึ่ง
สองร้อยห้าสิบกิโลนึง
ไข่ได้หนิคนปีเขาอย่างไว้
วันนี้ยายไปหาได้ไหมยายไปปะ
ย้ายไป
ตลาดเฮ็ด
เห็ดเผือกหวานถุงละสามร้อยแล้วจ้ะ
เห็ด เห็ดทั้งนั้น
คนอื่นก็ขายเห็ด
สิบบาทนะคะแปด
ฮะ
คนอื่นก็ขาย
นี่ซื้อก็บาทก็ซื้อไป
ต้องไปหาชิ้นใจละโงกจ้า ใหญ่ตั้งติ้งให้แน่จ้า
ตลาดเห็ด สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน มาอีกแล้วครับตลาดเห็ด ตลาดเห็ดอำเภอบุณฑริกเด้อนี่ตลาดสดบุณฑริก แม่นอยู่บ่ อ้อเห็ด เห็ดเพาะ
เอาไปใส่ให้ลงอกแล้วเดียว
เห็ดเพาะโลเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้ สองร้อยสิบอยู่บ่
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ เห็ดเพาะร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบมันราคาถูกแล้ว
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
นี่ก็แมน เห็ดละโงกเหรอครับ ถึงโลอยู่
สองร้อยจ้า
โลถึงโลอยู่บ่
บอค่ะ
สองร้อยถุงประมาณครึ่งโลเนาะ เห็ดละโงกเห็ดผึ่ง
เห็ดเพิงอีสานจ้าถุงละร้อยจ้า
ถุงละร้อยละร้อย โอ้นี่งามดอกงามเนาะนี่เนาะ
ละโงกแดงจ้า
โอ้แดง นี่เห็ดผมด้วยเนาะ
ไม่มีเห็ดขมจ้ะ
เห็ดหยังอ่ะ
เห็ดองนกจ้ะ
โอ้ยสั่งแต่กับปูโหลด